สวัสดีครับผม พบบ่าวญ้ออีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสได้มาเมืองนครพนมครับ เข้าในเมืองเนาะ คนบ่เคยเข้าในเมืองนครจักเทื่อครับ หลายเป็นปีแล้วครับนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งสะพานมิตรภาพไทยลาวครับนี่ ทางด้านนี้เป็นฝั่งไทยนะครับนี่ ฝั่งไทยครับ รถบรรทุกมันก็แล่นอยู่นะครับนี่ พู้นแล้วครับ ที่กลับรถอยู่ไกลๆ พู้นแล้วครับ ฝั่งไทย นี่มันข้ามฝั่งลาวบัดนี้ครับนี่ อันนี้มัน นี่นะครับ ริมน้ำโขง แต่ว่าเสาสะพานบ่หลายเด้ครับ บ่คือทางมุกดาหาร ทางนั้นเด้ครับนี่ มีอยู่สี่เสาหนึ่งครับพี่น้อง มีอยู่สี่ช่วงครับนี่ สิฮอดฝั่งลาว น้ำมันบ่ น้ำโขงบ่ไกลครับแถวนี้ ระยะประมาณฮอด 700 เมตรอยู่ ประมาณนี้นะครับ 700 เมตร มันว่าเกือบโล บ่ฮอดโลนะครับนี่ ถ้านับจากนี้ไป โอ้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ลมขนาด ทางตีนสะพานครับอันนี้ นี่ครับ บริเวณสะพานครับนี่ รถผมก็จอดอยู่นั่นแหละครับ เพิ่งแข่งเรือไปสองสามมื้อครับนี่ ฟากสะพานไปนี่แหละครับ บ้านฮ่อมสำราญเนี่ยครับ อาสามารถเนาะ แข่งเรือไปบ้างสองสามมื้อนี่ครับ ไต่สะพานลงไปนี่แหละครับนี่ โอ้ สวยงามเลยพี่น้อง เปิดไฟกลางคืนแฮงงามครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันมีภูเขาอยู่ แต่ว่ามันบ่เห็นครับมื้อนี้ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง พู้น ภูเขาตรงนี้แหละครับ ตรงกับบ้านนี่เลยนี่ แต่มันฮักมืดครับ มืดฝนครึ้มฝนครับเนาะ เนี่ยน้ำมันพ้นตอม่อแล้วครับนี่ น้ำแรงขนาดนี้ครับนี่ พูดๆ อยู่นี่ เนี่ยรถบรรทุกมันก็ไปแล้วครับเนี่ย จากไทยไปข้ามลาว ทางฝั่งลาวก็เป็นแขวงคำม่วนครับ แขวงคำม่วนพู้นแล้วครับ ทางเมืองนครก็พู้นแหละ อู้ ไกลๆ พู้นแล้ว บ่ไกลไปเลยครับ ประมาณ 5 โล 4 โล 5 โลครับ ฮอดในเมือง ตรงนั้นเป็นเกาะกลางแม่น้ำเนี่ยครับเนี่ย อันนี้รถบรรทุกก็ไปแล้วครับเนี่ย อันนั้นเป็นเกาะกลางแม่น้ำครับ มันมีเกาะกลางแม่น้ำระหว่างกลางระหว่างไทยกับลาว น้ำโขงก็พู้นนะครับ เข้าไปทางฝั่งลาวได้ ฝั่งไทยได้ ทางนั้นเป็นเกาะ ชมบรรยากาศพี่น้อง แบตเตอรี่ก็น่ะหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 เนาะ นครพนม แขวงคำม่วนครับ โอ้ ลมเย็นสบายขนาดพี่น้อง ผมว่ามานั่งกินข้าวอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวจะเมือนะครับพี่น้องนี่ กินข้าวอยู่ใต้สะพานนี่แหละครับนี่ ฝนก็มาแล้วครับนี่ ในการคักขนาด เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปสั้นๆ นี่แหละครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม